สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Amazing Thailand Amazing New Chapters
สวัสดีค่ะได้เวลามาเช็คลมฟ้าอากาศกับปอปลากมลเนตรค่ะคุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้นะคะประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะสูงขึ้นค่ะโดยอากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะเพราะว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะที่แผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงขณะที่ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะสำหรับภาคใต้นะคะฝั่งอ่าวไทยนะคะจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมค่ะทำให้ภาคใต้นั้นยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งและในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายนค่ะกรมอุตุนิยมวิทยานะคะออกประกาศเตือนเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนและฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ซึ่งในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายนนี้ค่ะประเทศไทยตอนบนนะคะจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะซึ่งจะส่งผลให้มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นในระยะแรกนะคะหลังจากนั้นค่ะพื้นที่ของภาคอีสานนะคะอุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาค่ะกับมีลมแรงส่วนภาคเหนือภาคกลางนะคะภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาค่ะขณะที่ภาคใต้นะคะฝนก็จะตกเพิ่มขึ้นและตกหนักบางแห่งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะเราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้กันนะคะเริ่มกันที่ภาคเหนือค่ะภาคเหนืออากาศจะร้อนนะคะกับมีฝนร้อยละยี่สิบค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะยี่สิบองศาสูงที่สุดสามสิบเจ็ดองศาค่ะภาคอีสานนะคะอากาศร้อนกับมีฝนร้อยละยี่สิบอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสององศาสูงที่สุดสามสิบห้าองศาไหนๆนะคะภาคอีสานอุณหภูมิก็จะลดลงแล้วนะคะส่วนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่าค่ะเที่ยวแบบฉบับสายบุญกันที่วัดเจติยาคีรีวิหารนะคะภูทอกจังหวัดบึงกาฬค่ะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีความสวยงามนะคะโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติแวดล้อมค่ะและความสงบกระซิบบอกนิดนึงนะคะว่าใครที่จะไปเที่ยวที่นี่ต้องไม่กลัวความสูงค่ะเพราะวัดนั้นอยู่บนภูทอกนะคะมีทางเดินริมหน้าผาเป็นสะพานไม้ค่ะที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างสามารถที่จะเดินชมวิวนะคะในแบบฉบับสามร้อยหกสิบองศากันได้เลยล่ะค่ะนับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องห้ามพลาดอีกแห่งหนึ่งเลยนะคะปีนี้ค่ะททท.มีแนวคิด Amazing Thailand Amazing New Chapter นะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบ New Normal ค่ะไปเที่ยวกันแล้วก็ต้องปลอดภัยไร้โควิดกันด้วยนะคะคุณผู้ชมไปตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อเลยค่ะภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะอากาศร้อนกับมีฝนร้อยละสามสิบค่ะอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสามองศาสูงที่สุดสามสิบเจ็ดองศา ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนร้อยละสี่สิบนะคะอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสามองศาสูงที่สุดสามสิบสี่องศาค่ะภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนร้อยละสี่สิบอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสามองศาสูงที่สุดสามสิบห้าองศาค่ะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนนะคะแล้วก็มีฝนร้อยละสามสิบด้วยอุณหภูมิต่ำสุดนะคะยี่สิบสี่องศาสูงที่สุดสามสิบหกองศาค่ะไปดูปริมาณฝนในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงย้อนหลังกันหน่อยค่ะพบว่าฝนตกหนักมากเลยนะคะที่ชุมพรค่ะหนึ่งร้อยสิบสองมิลลิเมตรและที่เพชรบูรณ์เก้าสิบสี่มิลลิเมตรค่ะขณะที่จุดความร้อนเมื่อวานนี้ทั้งประเทศเลยนะคะสามร้อยยี่สิบเก้าจุดค่ะซึ่งสามจังหวัดนะคะที่พบจุดความร้อนสูงที่สุดก็คือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนหนึ่งร้อยเก้าจุดค่ะที่เชียงใหม่ห้าสิบแปดจุดและกาญจนบุรียี่สิบจุดนะคะสำหรับค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้พบว่าเกินค่ามาตรฐานหนึ่งที่นะคะนั่นก็คือที่จองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะค่าฝุ่นอยู่ที่หนึ่งร้อยสามไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะโดยภาพรวมค่ะพื้นที่ภาคเหนือนะคะช่วงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมไปจนถึงสามเมษายนคุณภาพอากาศนั้นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานจากนั้นนะคะวันที่สี่ถึงหกเมษายนค่ะค่าฝุ่นภาคเหนือโดยเฉพาะที่เชียงรายและพะเยาค่าฝุ่นจะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพดังนั้นต้องระมัดระวังสุขภาพกันด้วยนะคะหมดเวลาของลมฟ้าอากาศในวันนี้แล้วค่ะพบกับปอปลากมลเนตรและสุธิดาพยากรณ์ได้ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย Amazing Thailand Amazing New Chapters.